แล้วโจทย์สั่งอะไร
เอาไหมแวะก่อน
น้องโมสนใจอะไร
สนใจไหม
สนใจตรงไหนรู้ไหมสนใจตรง บายคนใต้
เออ เอาลองดูลองดู
การ์ตูนเหรอ
อ่า
นาร่า
พูดใต้ได้ด้วย นี่บรรยากาศร้าน
นี่ระเบิด
นี่มัน
เอาอะไร
นี่
เอาไปต้องเฉย
อันนี้เราสั่งอะไร อะไรหมก
เลือกยากเอาอะไรตกลงเอาอะไร
ใส่หมวก
เอาอะไร ไม่ฝอยทอง น้ำมันระวังมันกระเด็นโดน อ๋อเอาเกี้ยนเกี้ยนน้ำมันเกี้ยนเร็วอ๋อจอด
อันเดียวเนาะ
น้องโมสั่งอะไรลูก
โรตีฝอยทอง
เออโรตีฝอยทองนี่
ไม่เอาอะไร เอาอะไรอีกบ้างอะ
พอแล้วเอาอย่างเดียวพอเดี๋ยวเขาไปซื้อข้างในอีกนี่
นี่เหรอ
นี่บรรยากาศกินโรตีบรรยากาศ ริมทะเลโอ้โหมีที่นี่อ่ะ
ไม่ได้เลย
เอายื่นให้พี่เลย ครับ
โรตีฝอยทองอย่างเดียวนะคะ
ครับโอ้แม่ค้าคนใต้ด้วยเหรอครับ
คนนราธิวาสค่ะ
คนนราธิวาสเจอคนใต้ นี่บรรยากาศ
ร้านนี้เป็นคน สูงใต้ สูงใช่ไหมใช่สูงแล้วบอกว่าพอเราคุยใช่ไหมแล้วก็เหิดอ่ะ
แบบนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้โรตีไมโลค่ะ
อ๋อทำไมเราว่าแล้วทำไมสีมันออกสีดำๆหน่อย โอ้น่าทานเหมือนกันนะ อันนี้เมื่อกี้สั่งไอ้โรตีฝอยทองไป
ใช่ค่ะ โรตีฝอยทองเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
ได้ครับ นี่ แม่ค้าขายดีมากเลยนี่รอคิวอยู่ บรรยากาศการซื้อ ลงแล้ว อันนี้ของเราไหมครับ
อันนี้ยังค่ะเดี๋ยวของลูกค้าอีกท่านหนึ่งค่ะ
มีของลูกค้าอีก
ระวังน้ำมันนะคะ
ได้ครับได้ครับ
มันมาจากของ มาจากไหนครับ โอเคโอเคโอเค ก็บอก
ขายดีมาก รอแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่โรตี
ว่ากันแม่
มีเมนูนะครับ เมนู
มาเร็ว
นี่แล้วขายดีมากเลย โอ้นี่ของเราแล้วนี่โม แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
35 บาทค่ะ
ถูกมากอ่ะ
ไส้เดียว 35 บาท 2 ไส้ 45 บาทค่ะ
อ๋อเพิ่มอีก10 บาท
ใช่ค่ะ
ถ้าเพิ่มหนึ่ง ท็อปปิ้งไปก็คือ10 บาทต้องบวกอีก10 บาทอ๋อเข้าใจแล้ว มากหอมเนยบ้าง
ไหนยายสั่งหรือยังอ่ะชาชักอะยาย ยายสั่งชาชักยัง
เดี๋ยวชาชักรอสักครู่นะคะ
แม่ค้าเป็นมุสลิมนะครับจากนราธิวาสโอ้ พูดใต้ได้ด้วยเก่งจัง มาอยู่ที่นี่
110 บาทค่ะ ลูกเกดมะพร้าวนะคะ ราดนมเยอะไหมคะ ได้ค่ะ
ขึ้นกระทะแล้วค่ะ ปกติหนึ่งขวด
ปกติของแม่ค้านี่คือหนักมือมากค่ะ
หนักเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลมันเค็มแล้วเอาเพิ่มความ
ก็เลยต้องเพิ่มความหวานค่ะ
อ้าวกินเลยนี่น่ากินมากทุกคน ได้แล้ว
เดี๋ยวรอชาชักสักครู่นะคะ
รอชาชักสักครู่นะครับ
นี่ค่ะของ
นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้วดูบรรยากาศนี่เดี๋ยวเราไปชิมให้ดูกันนะครับนี่โอ้โหน่าทานมากธรรมดา
มาหมู ได้หมู ได้จะจับเลย
โอ้โหคือบรรยากาศดีมากทุกคน โอ้โหนี่มัน
เอาล่ะ
เดี๋ยวดูหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูก่อน
โรตีฝอยทองยั่วยั่ว
โอ้ยเหล็กหลุดไปเลยน้องๆ นี่บรรยากาศดูด้านหลังนะครับโอ้โหทะเลอะครับทุกคน ร้อน
เพิ่งทำบอกใหม่ๆแล้วมากินเลยอะไรเงี้ยแบบกลางทะเล
นี่ดูให้ดูนะครับบรรยากาศกลางทะเลโอ้โหคือดีอ่ะ คือดีมากทุกคน
มาละจะกินละ
โอเคลุยเลย
ยัง
โอ้ยดู ดิคำใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้ด้วย
โอ้โหเป็นไงรสชาติโอเคไหม โอเคไหมลูก อ้าว เยี่ยมเลย คือดีมากเลยเนาะ
แต่ว่าขอเวลาเคี้ยวสักชั่วโมงนะ
โอเค ฝากเลย
ฝากอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้ไปดูร้านอื่นอีกนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง Namo Natthanicha บ๊ายบายนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย กินต่อ